คุณเคยสังเกตไหมคะว่าบางคืนคุณนอนหลับไปแล้ว แต่พอตื่นขึ้นมาตอนเช้ากลับรู้สึกเหนื่อยล้ามากกว่าตอนที่เข้านอน หรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าร่างกายของคุณไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนแม้ว่า คุณจะพยายามดูแลสุขภาพอยู่แล้วก็ตามวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมากๆ แต่หลายคนมักจะมองข้ามไปนั่นก็คือนิสัยก่อนนอนที่อาจจะทำให้อายุของเราสั้นลงได้ถึง 10 ปีเลยทีเดียว หลายท่านอาจจะตกใจใช่ไหมคะแต่นี่คือความจริงที่แพทย์ และนักวิจัยหลายท่านได้ออกมาเตือนแล้วสิ่งที่เราทำในช่วงก่อนนอนนั้น มีผลกระทบต่อสุขภาพของเรามากกว่าที่เราคิด โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่ร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมการทำสิ่งผิดๆก่อนนอน อาจจะส่งผลร้ายแรงต่อหัวใจสมอง และระบบต่างๆ ในร่างกายของเรา ในวิดีโอวันนี้เราจะมาดูกันว่า มีนิสัยอะไรบ้างที่เราควรหลีกเลี่ยง และที่สำคัญคือเราจะมาเรียนรู้ว่าควรทำอย่างไรแทน เพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดีและมีอายุยืนยาวถ้าพร้อมแล้ว มาเริ่มกันเลยนะคะ สิ่งแรกที่หลายท่านอาจจะทำโดยไม่รู้ตัวก็คือการกินอาหารหนัก หรืออาหารมากเกินไปก่อนนอนหลายคนชอบกินข้าวเย็นดึกๆ หรือชอบกินของว่างขณะดูทีวีก่อนเข้านอนบางคนก็ชอบกินผลไม้ หรือขนมหวานก่อนนอน เพราะคิดว่ามันดีต่อสุขภาพแต่รู้ไหมคะว่านี่คือหนึ่งในสิ่งที่อันตรายที่สุดที่เราทำได้ เมื่อเราอายุมากขึ้นระบบย่อยอาหารของเราทำงานช้าลงเรื่อยๆ การกินอาหารก่อนนอน โดยเฉพาะอาหารที่มีไขมันสูงหรืออาหารที่ย่อยยากจะทำให้กระเพาะอาหารและลำไส้ของเราต้องทำงานหนัก ในขณะที่เราควรจะพักผ่อนสิ่งนี้ ไม่เพียงแค่ทำให้เรานอนไม่หลับหรือนอนไม่สนิทเท่านั้นแต่ยังส่งผลต่อหัวใจของเราอีกด้วย คุณหมอหลายท่านบอกว่าเมื่อกระเพาะอาหารเต็มและต้องย่อยอาหารเลือดจะไหลไปที่ระบบทางเดินอาหารมากขึ้น ซึ่งหมายความว่าหัวใจต้องสูบฉีดเลือดแรงขึ้น และเร็วขึ้นสำหรับผู้สูงอายุที่อาจจะมีปัญหาเรื่องความดันโลหิต หรือหัวใจอยู่แล้ว การทำให้หัวใจต้องทำงานหนักในเวลากลางคืนเป็นเรื่องที่อันตรายมาก มีการศึกษาพบว่าคนที่กินอาหารหนักก่อนนอน เป็นประจำมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมองสูงขึ้นถึง 2 เท่า นอกจากนี้การกินอาหารก่อนนอนยังทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกด้วย เพราะเมื่อเราไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกายและเข้านอนอาหารที่เรากิน จะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมได้ง่ายกว่าการมีน้ำหนักเกินเป็นต้นเหตุของโรคต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูง และปัญหาข้อเข่าเสื่อม แล้วเราควรทำอย่างไรดีล่ะคำตอบคือพยายามกินอาหารเย็นให้เสร็จก่อนเวลา 6 โมงเย็นหรืออย่างน้อยก็ 3-4 ชั่วโมงก่อนเข้านอนถ้าหิวจริงๆก่อนนอนให้เลือกทานอาหารที่ย่อยง่ายเช่นนมอุ่นกล้วยหอมสักลูกหรือน้ำผึ้งผสมน้ำอุ่นเล็กน้อยสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เรารู้สึกอิ่ม โดยไม่ทำให้กระเพาะอาหารต้องทำงานหนัก สิ่งที่สองที่อันตรายมากๆ แต่หลายคนก็ยังทำกันอยู่ก็คือการนอนดึก หรือการนอนในเวลาที่ไม่สม่ำเสมอหลายท่าน อาจจะคิดว่าถ้าเรานอนให้ได้ 7-8 ชั่วโมงก็พอแล้ว ไม่สำคัญว่าจะนอนกี่โมงแต่ความจริงแล้ว เวลาที่เรานอนมีความสำคัญมากๆเลยทีเดียว ร่างกายของเรามีนาฬิกาชีวิตที่เรียกว่า Circadian Rhythm ซึ่งควบคุมการทำงานของฮอร์โมน และระบบต่างๆ ในร่างกายนาฬิกาชีวิตนี้ถูกออกแบบมาให้เราตื่นตอนกลางวัน และหลับตอนกลางคืนเมื่อเราอายุมากขึ้นนาฬิกาชีวิตของเราจะทำงานได้ไม่ดีเหมือนเดิม ถ้าเรายังนอนดึกหรือนอนไม่ตรงเวลาก็จะทำให้ระบบต่างๆ ในร่างกายสับสน และทำงานผิดปกติ การนอนดึกทำให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนเมลาโทนินที่มีหน้าที่ช่วยให้เรานอนหลับได้น้อย ลงเมลาโทนินไม่ใช่แค่ช่วยให้เรานอนหลับเท่านั้น แต่มันยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญที่ช่วยป้องกันเซลล์ในร่างกาย จากการถูกทำลายการมีเมลาโทนินน้อย จึงทำให้เราเสี่ยงต่อโรคมะเร็ง และโรคเสื่อมสมรรถภาพทางสมองมากขึ้น นอกจากนี้การนอนดึกยังส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของเรามีการศึกษาพบว่าคนที่นอนหลังเที่ยงคืน เป็นประจำจะมีภูมิคุ้มกัน ที่อ่อนแอกว่าคนที่นอนก่อน 10 โมงครึ่งสำหรับผู้สูงอายุที่ภูมิคุ้มกันอยู่ในระดับต่ำอยู่แล้ว การนอนดึกจึงทำให้เราเสี่ยงต่อการติดเชื้อและเจ็บป่วยได้ง่ายขึ้น อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือการนอนดึกทำให้ตับของเราทำงานไม่เต็มที่ตับมีหน้าที่ขับสารพิษออกจากร่างกาย และตับจะทำงานได้ดีที่สุด ในช่วงเวลาประมาณ 11 โมงกลางคืนถึง 3 โมงเช้า ถ้าเรายังไม่หลับในช่วงเวลานี้ตับก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่ทำให้สารพิษสะสมในร่างกายส่งผลให้เราเป็นโรคต่างๆได้ง่ายขึ้น แล้วเราควรนอนกี่โมงดีล่ะคำตอบที่ดีที่สุดคือก่อน 10 โมงครึ่งหรือไม่เกิน 11 โมงกลางคืน และควรตื่นเวลา 5-6 โมงเช้าการนอนในช่วงเวลานี้จะทำให้ร่างกายของเราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ และระบบต่างๆทำงานได้ดีถ้าคุณเคยชินกับการนอนดึกให้ค่อยๆ ปรับเวลานอนของคุณให้เร็วขึ้นทีละ 15-30 นาทีต่อสัปดาห์อย่าเปลี่ยนแปลงทีเดียวเพราะร่างกายจะปรับตัวไม่ทัน สิ่งที่ 3 ที่เราต้องระวังก็คือการใช้โทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตก่อนนอน ในยุคนี้หลายคนคงไม่สามารถห่างจากโทรศัพท์ได้บางท่านชอบดูข่าวเล่นเกมคุยกับลูกหลาน หรือดูวิดีโอบนโทรศัพท์ก่อนนอนบางคนก็นอนไปกับโทรศัพท์วางอยู่ข้างๆหมอนเลยทีเดียว แต่รู้ไหมคะว่านิสัยนี้อันตรายมากๆสำหรับผู้สูงอายุ หน้าจอของโทรศัพท์และแท็บเล็ตปล่อยแสงสีน้ำเงินที่เรียกว่า blue light แสงนี้ จะทำให้สมองของเราคิดว่าตอนนี้ยังเป็นเวลากลางวันจึงหยุดการผลิตฮอร์โมนเมลาโทนินที่ทำให้เรารู้สึกง่วงนอนผลก็คือเรานอนไม่หลับหรือนอนหลับยาก และแม้ว่าจะหลับไปได้ก็จะนอนไม่สนิท และไม่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่สำหรับผู้สูงอายุการนอนไม่หลับเป็นปัญหาใหญ่มาก เพราะในช่วงที่เรานอนหลับสนิทนั้นสมองจะทำการซ่อมแซมตัวเอง และจัดเก็บความทรงจำถ้าเรานอนไม่สนิทสมองก็จะไม่ได้รับการซ่อมแซมที่ดีทำให้เสี่ยงต่อโรคสมองเสื่อม และความจำเสื่อม ได้มีการศึกษาพบว่าคนที่มีปัญหานอนไม่หลับเรื้อรังมีความเสี่ยงต่อโรค ALZHEIMERS สูงขึ้นถึง 50% นอกจากนี้แสงจากโทรศัพท์ยังส่งผลเสียต่อดวงตาของเราอีกด้วย ยิ่งเราอายุมากขึ้นดวงตาของเราก็จะอ่อนแอลงการจ้องหน้าจอโทรศัพท์ในที่มืด จะทำให้ดวงตาของเราเหนื่อยล้าและเสียหายได้ง่ายขึ้น อาจทำให้เป็นต้อกระจกหรือจอประสาทตาเสื่อมเร็วขึ้น แล้วเราควรทำอย่างไรดีล่ะวิธีที่ดีที่สุดคือหยุดใช้โทรศัพท์หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงก่อนเข้านอนถ้าคุณชอบอ่านข่าว หรือดูอะไรสักอย่างก่อนนอน ให้เปลี่ยนมาอ่านหนังสือหรือหนังสือพิมพ์แทน หรือถ้าจำเป็นต้องใช้โทรศัพท์จริงๆ ก็ให้เปิดโหมด Night Mode หรือ Blue Light Filter และลดความสว่างของหน้าจอให้ต่ำที่สุด แต่อย่างไรก็ตามการไม่ใช้ เลยก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด สิ่งที่สี่ที่อันตรายมาก แต่หลายคนมักจะมองข้ามไปก็คือการดื่มน้ำน้อยเกินไปหรือมากเกินไปก่อนนอน คุณอาจจะคิดว่าเรื่องนี้มันเล็กน้อย แต่จริงๆ แล้วมันสำคัญมากเลยทีเดียวการดื่มน้ำไม่เหมาะสมก่อนนอน อาจจะทำให้เราเจอปัญหาสุขภาพร้ายแรงได้ สำหรับคนที่ดื่มน้ำน้อยเกินไปร่างกายจะขาดน้ำในระหว่างที่นอนหลับเมื่อเราอายุมากขึ้น ความรู้สึกกระหายน้ำของเราจะลดลงทำให้เราไม่รู้สึกว่าร่างกายต้องการน้ำการขาดน้ำทำให้เลือดข้นขึ้นไหลเวียนได้ไม่ดีและเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดโรคหลอดเลือดสมองและโรคหัวใจหลายท่านที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองมักจะเกิดในช่วงเช้าตรู่หลังจากที่ร่างกายขาดน้ำมาตลอดทั้งคืน นอกจากนี้การขาดน้ำยังทำให้ไตของเราทำงานไม่ดีไตต้องการน้ำในการขับของเสียออกจากร่างกายถ้าเราขาดน้ำของเสียก็จะสะสมในเลือดทำให้เกิดนิ่วในไตหรือทำให้ไตเสียหายได้ในระยะยาว แต่อีกด้านหนึ่งการดื่มน้ำมากเกินไปก่อนนอน ก็มีปัญหาเช่นกันถ้าเราดื่มน้ำเยอะมากก่อนนอน เราก็จะต้องตื่นมาปัสสาวะบ่อยครั้งในตอนกลางคืนการตื่นนอนบ่อยๆทำให้เราไม่ได้นอนหลับสนิท และพักผ่อนไม่เต็มที่สำหรับผู้สูงอายุการตื่นนอนกลางคืนยังเสี่ยงต่อการพลัดตกล้มอีกด้วย โดยเฉพาะถ้าในห้องมืดหรือไม่มีราวจับ การตื่นมาปัสสาวะบ่อยๆ ยังส่งผลต่อคุณภาพการนอนของเรา ในช่วงที่เรานอนหลับสนิทร่างกาย จะผลิตฮอร์โมนการเจริญเติบโตที่มีหน้าที่ซ่อมแซมเซลล์ต่างๆในร่างกาย ถ้าเราตื่นบ่อยร่างกายก็จะไม่ได้ผลิตฮอร์โมนนี้เพียงพอทำให้การซ่อมแซมร่างกายไม่สมบูรณ์ ส่งผลให้เราแก่เร็วขึ้น แล้วเราควรทำอย่างไรดีล่ะคำตอบคือดื่มน้ำให้พอเหมาะสม ในระหว่างวันให้ดื่มน้ำให้เพียงพอประมาณ 6-8 แก้วต่อวันแต่หลังอาหารเย็นให้ค่อยๆ ลดปริมาณน้ำที่ดื่มก่อนนอนประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงให้ดื่มน้ำอุ่น หรือน้ำเปล่าประมาณครึ่งแก้วถึง 1 แก้วเท่านั้น ปริมาณนี้จะพอที่จะทำให้ร่างกายไม่ขาดน้ำแต่ก็ไม่มาก จนต้องตื่นมาปัสสาวะบ่อย และอย่าลืมไปปัสสาวะครั้งสุดท้ายก่อนเข้านอนด้วยนะคะ สิ่งที่ 5 ที่เราต้องระวังก็คือการนั่งนาน หรือไม่ออกกำลังกายเลยตลอดทั้งวันแล้ว เข้านอนทันทีหลายท่านอาจจะคิดว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการนอนแต่จริง ๆ แล้วมันเกี่ยวข้องกันอย่างมาก การเคลื่อนไหวร่างกายในระหว่างวันมีผลต่อคุณภาพการนอนของเรามากเลยทีเดียว เมื่อเราไม่ได้ออกกำลังกายหรือเคลื่อนไหวร่างกายเลยตลอดทั้งวันร่างกายของเราก็จะไม่รู้สึกเหนื่อยจริงๆ แม้ว่าสมองจะรู้สึกเหนื่อย จากการคิดหรือความเครียดแต่ร่างกายกลับมีพลังงานสะสมอยู่มาก สิ่งนี้จะทำให้เรานอนไม่หลับหรือนอนหลับยาก เพราะร่างกายยังไม่พร้อมที่จะพักผ่อน นอกจากนี้การไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกายยังทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดี โดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้นหลอดเลือดจะแข็งตัวขึ้นและไม่ยืดหยุ่นเหมือนเดิม การนั่งหรือนอนนานๆจะทำให้เลือดค้างอยู่ที่ขาและส่วนล่างของร่างกายทำให้เกิดอาการขาบวมเส้นเลือดขอดและเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดในขาซึ่งอาจจะเดินทางไปอุดตันที่ปอดหรือสมองได้ การไม่ออกกำลังกายยังส่งผลต่อกล้ามเนื้อและกระดูกของเราอีกด้วย ยิ่งเราอายุมากขึ้นมวลกล้ามเนื้อจะลดลงและกระดูกจะบางลงถ้าเราไม่ออกกำลังกายเลยการสูญเสียกล้ามเนื้อและมวลกระดูกก็จะเร็วขึ้นทำให้เราอ่อนแอเดินไม่มั่นคงและเสี่ยงต่อการหกล้มได้ง่ายมีสถิติบอกว่าผู้สูงอายุที่หกล้ม และกระดูกหักมีอัตราการเสียชีวิตสูงมาก เพราะต้องนอนนิ่งเป็นเวลานานทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนต่างๆแล้วเราควรทำอย่างไรดีล่ะคำตอบคือพยายามเคลื่อนไหวร่างกายทุกวันไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนักๆแค่เดินเล่นในสวนหรือรอบบ้านวันละ30 นาทีก็เพียงพอแล้ว การเดินจะช่วยให้เลือดไหลเวียนดีกล้ามเนื้อแข็งแรงและทำให้เรานอนหลับสนิทมากขึ้น แต่อย่าออกกำลังกายหนักๆใกล้เวลานอนนะครับเพราะมันจะทำให้ร่างกายตื่นตัวและนอนไม่หลับควรออกกำลังกายตอนเช้าหรือบ่ายและก่อนนอนประมาณ 1-2 ชั่วโมงให้ทำกิจกรรมผ่อนคลายเช่นยืดเส้นยืดสายทำสมาธิหรือฟังเพลงเบาๆสิ่งที่ 6 ที่เราต้องระวังก็คือการนอนในห้องที่อุณหภูมิไม่เหมาะสมหลายท่านอาจจะชอบเปิดแอร์จัดๆเพราะคิดว่าจะนอนหลับสบายหรือบางท่านก็ไม่ชอบเปิดแอร์เลยเพราะกลัวเสียค่าไฟหรือกลัวหนาวแต่ทั้งสองกรณีนี้ล้วนมีปัญหาทั้งนั้น เมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายของเราจะควบคุมอุณหภูมิได้ไม่ดีเหมือนเดิม เราอาจจะไม่รู้สึกร้อนหรือหนาวเท่าที่ควรถ้าห้องนอนของเราร้อนเกินไปร่างกายจะต้องทำงานหนักเพื่อระบายความร้อนทำให้เรานอนไม่สนิทตื่นบ่อยและเหงื่อออกมากการเหงื่อออกมากในผู้สูงอายุเป็นอันตรายเพราะจะทำให้เสียน้ำ และแร่ธาตุจากร่างกายอาจทำให้เกิดอาการขาดน้ำหรือเกร็งได้ แต่ในอีกทางหนึ่งถ้าห้องนอนเย็นเกินไปก็มีปัญหาเช่นการอากาศหนาวจะทำให้หลอดเลือดหดตัวทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องหัวใจหรือความดันโลหิตอยู่แล้วการนอนในที่หนาวเกินไปอาจจะทำให้หัวใจวายหรือเป็นโรคหลอดเลือดสมองได้นอกจากนี้อากาศหนาวยังทำให้กล้ามเนื้อตึงและข้อต่อปวดอีกด้วย อุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการนอนหลับคือประมาณ 22-25 องศาเซลเซียสไม่ร้อนเกินไปและไม่เย็นเกินไปถ้าคุณเปิดแอร์ให้ตั้งอุณหภูมิประมาณนี้และอย่าลืมใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมไม่หนาเกินไปหรือบางเกินไปถ้าคุณไม่ได้เปิดแอร์ให้เปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทแต่ระวังอย่าให้ลมเย็นหรือลมแรงพัดโดนตรงๆเพราะอาจทำให้เป็นหวัดหรือคอแข็งได้ สิ่งที่ 7 ที่อันตรายมากแต่หลายคนไม่ได้ใส่ใจก็คือการนอน ในท่าที่ไม่ถูกต้องหลายท่านอาจจะนอนคุ้นชินในท่าเดิมมาตลอดโดยไม่คิดว่ามันอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพการนอนในท่าที่ผิดอาจจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพต่างๆมากมาย การนอนคว่ำเป็นท่านอนที่อันตรายที่สุดโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุการนอนคว่ำจะทำให้คอบิดไปข้างใดข้างหนึ่ง ทำให้หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองถูกกดทับเลือดไปเลี้ยงสมองได้ไม่เพียงพอยิ่งนานเข้าก็อาจทำให้สมองขาดเลือดได้นอกจากนี้การนอนคว่ำยังกดทับหน้าอกทำให้หายใจไม่สะดวกและหัวใจต้องทำงานหนักขึ้นสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนหรือโรคปอดการนอนคว่ำจะทำให้อาการแย่ลงอีกด้วย การนอนหงายเป็นท่าที่ดีกว่านอนคว่ำแต่ก็ต้องระวังเช่นกัน โดยเฉพาะถ้าคุณมีปัญหาเรื่องนอนกรนหรือหยุดหายใจขณะหลับการนอนหงายจะทำให้ลิ้นและกล้ามเนื้อในลำคอหย่อนไปปิดทางเดินหายใจได้ทำให้หายใจไม่สะดวกหรือหยุดหายใจชั่วขณะสิ่งนี้จะทำให้ร่างกายขาดออกซิเจนสมองไม่ได้พักผ่อนเต็มที่และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมอง ท่านอนที่ดีที่สุดสำหรับผู้สูงอายุคือการนอนตะแคงโดยเฉพาะนอนตะแคงซ้ายการนอนตะแคงซ้ายจะช่วยให้หัวใจทำงานได้ดีขึ้นเพราะหัวใจอยู่ทางซ้ายเลือดจะไหลเวียนได้ดีกว่านอกจากนี้การนอนตะแคงซ้ายยังช่วยลดปัญหากรดไหลย้อนอีกด้วย แต่ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องไหล่หรือสะโพกข้างซ้ายก็สามารถนอนตะแคงขวาได้สิ่งสำคัญคือใช้หมอนที่มีความสูงพอเหมาะไม่สูงเกินไปหรือต่ำเกินไปเพื่อให้คอและกระดูกสันหลังอยู่ในแนวเดียวกัน นอกจากนี้การใช้หมอนหนุนระหว่างขาก็เป็นเรื่องที่ดีมันจะช่วยลดแรงกดทับที่สะโพกและหลังทำให้นอนสบายและปวดหลังน้อยลงถ้าคุณมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนให้ยกหัวเตียงสูงขึ้นประมาณ 15-20 เซนติเมตรหรือใช้หมอน2ใบเพื่อให้ส่วนบนของร่างกายสูงกว่าส่วนล่างป้องกันกรดไหลย้อนขึ้นมา สิ่งที่8ที่เราต้องระวังและมักถูกมองข้ามไปก็คือการดื่มแอลกอฮอล์หรือกาแฟก่อนนอนหลายท่านอาจจะชอบดื่มเบียร์หรือไวน์หน่อยๆก่อนนอนเพราะคิดว่ามันจะช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้นหรือบางท่านก็ชอบดื่มกาแฟหรือชาในตอนเย็นเพราะเคยชินแต่ความจริงแล้วทั้งสองสิ่งนี้ล้วนเป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้สูงอายุมากๆแอลกอฮอล์นั้นแม้จะทำให้เรารู้สึกง่วงนอนในตอนแรกแต่มันจะทำให้เราไม่ได้นอนหลับสนิทจริงๆแอลกอฮอล์จะรบกวนวงจรการนอนหลับของเราทำให้เราตื่นบ่อยในช่วงกลางคืนโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของการนอนเราจะพบว่าตัวเองนอนไม่สนิทตื่นมาบ่อยๆและตอนเช้าก็รู้สึกไม่สดชื่น นอกจากนี้แอลกอฮอล์ยังส่งผลเสียต่อหลายระบบในร่างกายมันทำให้ตับต้องทำงานหนัก ในการขับสารพิษทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นและเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจสำหรับผู้สูงอายุที่ตับและไตทำงานไม่ดีเท่าเดิมการดื่มแอลกอฮอล์จึงเป็นภาระต่อร่างกายมากแอลกอฮอล์ยังทำให้เราขาดน้ำอีกด้วยเพราะมันมีสารขับปัสสาวะทำให้เราต้องตื่นมาปัสสาวะบ่อยขึ้น ส่วนกาแฟและชานั้นมีคาเฟอีนที่เป็นสารกระตุ้นทำให้สมองตื่นตัวและไม่ง่วงนอนคาเฟอีน จะอยู่ในร่างกายนานหลายชั่วโมงถ้าเราดื่มกาแฟในตอนเย็นตอนกลางคืนคาเฟอีน อาจจะยังคงอยู่ในร่างกายทำให้เรานอนไม่หลับหรือนอนหลับยากสำหรับผู้สูงอายุที่ร่างกายขับคาเฟอีนออกช้าลงผลกระทบของคาเฟอีนจะยาวนานกว่าคนหนุ่มสาว คาเฟอีนยังทำให้หัวใจเต้นเร็วและความดันโลหิตสูงขึ้นอีกด้วยถ้าดื่มก่อนนอนก็อาจจะทำให้หัวใจทำงานหนัก ในขณะที่เราควรจะพักผ่อนสิ่งนี้เป็นอันตรายมากสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องหัวใจอยู่แล้ว แล้วเราควรทำอย่างไรดีล่ะคำตอบคือหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์และเครื่องดื่ม ที่มีคาเฟอีนอย่างน้อย 4-6 ชั่วโมงก่อนนอนถ้าคุณอยากดื่มอะไรสักอย่างในตอนเย็นให้เลือกดื่มน้ำอุ่นนมอุ่นหรือชาสมุนไพรที่ไม่มีคาเฟอีนแทนเช่นชาคาโมไมล์หรือชาลาเวนเดอร์เครื่องดื่มเหล่านี้จะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายและนอนหลับได้ง่ายขึ้น สิ่งสุดท้ายที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือการไม่ดูแลสภาพแวดล้อมในห้องนอนหลายท่านอาจจะไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้มากนัก แต่จริงๆแล้วสภาพแวดล้อมในห้องนอนมีผลต่อคุณภาพการนอนของเรามากเลยทีเดียว ห้องนอนที่มีไฟสว่างเกินไปจะรบกวนการนอนหลับของเราแสงจะบอกสมองว่า ยังไม่ใช่เวลานอนทำให้ร่างกายหยุดการผลิตฮอร์โมนเมลาโทนินบางท่านอาจจะชอบเปิดไฟทิ้งไว้เพราะกลัวมืด หรือกลัวตื่นมาแล้วมองไม่เห็นแต่ไฟที่สว่างจัดนั้นทำให้เรานอนไม่สนิทจริงๆถ้าจำเป็นต้องมีไฟให้ใช้ไฟนวลตาสีส้มหรือสีแดงที่มีความสว่างน้อยๆหรือใช้ไฟฉุกเฉินที่ติดพื้นแทน เสียงรบกวนก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เรานอนไม่สนิทไม่ว่าจะเป็นเสียงรถเสียงเพื่อนบ้านหรือเสียงอื่นๆจากภายนอกเสียงเหล่านี้จะทำให้เราตื่นบ่อยหรือนอนไม่ลึกถ้าคุณอยู่ในพื้นที่ที่มีเสียงรบกวนมากให้ปิดหน้าต่างให้สนิท หรือใช้ที่อุดหูสำหรับนอนบางคนชอบเปิดเสียงธรรมชาติเบาๆเช่นเสียงฝนเสียงคลื่นหรือเสียงจิ้งหรีดเพื่อบังเสียงรบกวน อากาศในห้องนอนก็สำคัญเช่นกันห้องที่อับชื้นหรือมีอากาศไม่ถ่ายเทจะทำให้เราหายใจไม่สะดวกและนอนไม่สนิทควรเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทในระหว่างวันและใช้พัดลมช่วยให้อากาศหมุนเวียนถ้าอากาศแห้งเกินไปก็อาจจะใช้เครื่องเพิ่มความชื้นแต่ต้องดูแลความสะอาดเป็นประจำเพื่อป้องกันเชื้อราและแบคทีเรีย เตียงและที่นอนก็ต้องเหมาะสมด้วยที่นอนที่แข็งเกินไปหรืออ่อนเกินไปจะทำให้เราปวดหลังและนอนไม่สบายสำหรับผู้สูงอายุควรเลือกที่นอนที่มีความแน่นปานกลางไม่แข็งจนเกินไปและไม่อ่อนจนเกินไปที่จะพยุงร่างกายได้ดีและไม่ทำให้กระดูกสันหลังบิดงอปลอกหมอนและผ้าปูที่นอนควรเปลี่ยนและซักบ่อยๆเพื่อความสะอาดและป้องกันไรฝุ่นที่อาจทำให้แพ้หรือหายใจไม่สะดวก ความยุ่งเหยิงในห้องนอนก็มีผลต่อการนอนด้วยห้องที่รกรุงรังจะทำให้เรารู้สึกกดดันและไม่ผ่อนคลายควรจัดห้องนอนให้เรียบร้อยสะอาดและเป็นระเบียบเอาของที่ไม่จำเป็นออกจากห้องนอนเหลือแต่สิ่งที่จำเป็นสำหรับการนอนเท่านั้น สิ่งนี้จะช่วยให้จิตใจของเราสงบและนอนหลับได้ง่ายขึ้น ในห้องนอนควรมีกลิ่นที่ผ่อนคลายด้วยกลิ่นลาเวนเดอร์กลิ่นคาโมไมล์หรือกลิ่นส้มอ่อนๆจะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายและนอนหลับง่ายขึ้นสามารถใช้น้ำมันหอมระเหยหยอดลงบนหมอนหรือใช้เครื่องฟอกอากาศที่มีกลิ่นหอมแต่ระวังอย่าใช้กลิ่นที่แรงเกินไปเพราะอาจทำให้ปวดหัวหรือหายใจไม่สะดวก สุดท้ายแล้วห้องนอนควรเป็นที่ที่ใช้สำหรับนอนเท่านั้นอย่าใช้ห้องนอนทำงานดูทีวีหรือทำกิจกรรมอื่นๆสมองของเราจะจดจำว่าห้องนอนคือที่สำหรับพักผ่อนเมื่อเราเข้ามาในห้องนอนร่างกายก็จะเตรียมพร้อมสำหรับการนอนโดยอัตโนมัติ วันนี้เราได้พูดถึงนิสัยต่างๆที่อาจทำให้อายุของเราสั้นลงได้ถึง10 ปีตั้งแต่การกินอาหารหนักก่อนนอนการนอนดึกการใช้โทรศัพท์มือถือการดื่มน้ำไม่เหมาะสมการไม่ออกกำลังกายการนอนในห้องที่อุณหภูมิไม่เหมาะสมการนอนในท่าที่ไม่ถูกต้องการดื่มแอลกอฮอล์หรือกาแฟและการไม่ดูแลสภาพแวดล้อมในห้องนอน อาจจะดูเหมือนมีหลายเรื่องที่ต้องปรับเปลี่ยนแต่อย่าเพิ่งกังวลไปนะคะคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างพร้อมกันในวันเดียว ให้ค่อยๆปรับเปลี่ยนทีละนิสัยเริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุดหรือสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นปัญหามากที่สุดก่อนลองปรับเปลี่ยนสัก1 หรือ 2 สัปดาห์แล้วค่อยเพิ่มการเปลี่ยนแปลงอื่นๆต่อไป สิ่งสำคัญคือการมีความมุ่งมั่นและอดทนการเปลี่ยนแปลงนิสัย ไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะนิสัยที่เราทำมานานหลายปีแต่เมื่อคุณเริ่มเห็นผลลัพธ์เห็นว่าคุณนอนหลับสนิทขึ้นตื่นมาสดชื่นขึ้นมีพลังงานมากขึ้น และรู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้น คุณก็จะรู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่จะพยายาม อย่าลืมนะคะว่าการนอนหลับที่มีคุณภาพเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่สุดของสุขภาพที่ดีมันมีผลต่อหัวใจสมองระบบภูมิคุ้มกัน และทุกส่วนของร่างกายเราการดูแล ให้เรานอนหลับได้อย่างมีคุณภาพคือการลงทุนเพื่อสุขภาพและอายุยืนของเรา ถ้าคุณมีประสบการณ์หรือเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการนอนหลับอยากจะเชิญชวน ให้คุณมาแบ่งปันกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะบางทีเคล็ดลับของคุณอาจจะช่วยให้ท่านอื่นๆ ได้หรือถ้าคุณมีคำถามหรืออยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องใดก็สามารถถามได้เช่นกัน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ช่วยกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้นะครับเพราะข้อมูลเหล่านี้อาจจะช่วยชีวิตพวกเขาได้จริงๆ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเพราะเราจะมีเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสำหรับผู้สูงอายุมาฝากทุกสัปดาห์ จำไว้นะคะว่าไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่มันก็ไม่สายเกินไปที่จะเริ่มดูแลสุขภาพของตัวเองการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่เราทำวันนี้จะส่งผลใหญ่ต่อสุขภาพและความสุขของเราในอนาคตทุกคืนที่เรานอนหลับอย่างมีคุณภาพคือการเพิ่มโอกาสที่เราจะมีชีวิตที่ยืนยาวและมีคุณภาพ ขอให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงนอนหลับสนิทและมีความสุขในทุกๆวันนะคะอย่าลืมว่าสุขภาพคือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุด เมื่อเรามีสุขภาพที่ดีเราก็จะสามารถใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และมีความสุขกับครอบครัวและคนที่เรารักได้นานๆ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะและขอให้คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิต ในทุกช่วงอายุเพราะชีวิตนี้สวยงามในทุกๆวัย และเราทุกคนสมควรที่จะมีชีวิตที่ยืนยาวแข็งแรง และมีความสุขสวัสดีค่ะ